ป้อมเพชรตั้งอยู่บริเวณบางกะจะ เป็นบริเวณที่มีแม่น้ำป่าสักไหลมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อด้วยอิฐและศิลาแลงหน้า 14 เมตร มีเชิงเทินใบเสมา สูงรวม 6.50 เมตร มีช่องปืนใหญ่ 8 ช่อง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา พ.ศ. 2123 ป้อมเพชรเป็นป้อมที่มีขนาดใหญ่และมีความสำคัญที่สุดในจำนวน 16 ป้อม ที่อยู่ล้อมพระนครเนื่องจากทำหน้าที่ในการป้องกันข้าศึกที่มาทางน้ำ ตรงมุมพระนครด้านตะวันออกเฉียงใต้ ในบริเวณที่มีแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยาไหลมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา และไหลออกสู่อ่าวไทย ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมและจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญสำหรับการติดต่อระหว่างโลกภายนอกกับกรุงศรีอยุธยา